ตอนนี้อยู่อยู่ที่ Table Mountain แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันอากาศดีเหมาะที่จะขึ้นไปชมวิวข้างบนได้ อันนี้คือจุดขึ้น cable car นะครับ นี่แล้วนี่คือตัว Table Mountain นะครับ ในมุมใกล้ๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะต้องเจอก็คือคิว คิวแบบโคตรละคิว คิวมหาศาล คือคนมาจากแบบทั่วเลยอ่ะ เยอะมาก แล้วก็แบบคิวยาวมาก ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เรามาถึงแล้วเนาะ เรายังไงเราก็จะรอนะครับ แล้วเดี๋ยวไปชมวิวบนกระเช้ากัน
One eternity later.
And all handrails as the clothing.
คือเราจะสามารถเห็นวิวได้ตลอดทุกมุมของรอบตัวกระเช้าเลย มันจะหมุนเองอัตโนมัตินะครับ นี่โอเคนี่คือตัวสถานีที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ และอันนี้ที่เราเห็นก็คือตัว Lion Head กับ Signal Hill นะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดจุดหนึ่งเลย นี่คือตัว Table Mountain นะครับ ซึ่งนอกจากที่จะสามารถที่จะขึ้นผ่าน cable car ก็ยังสามารถปีนขึ้นไปได้นะ นี่คือตัวสถานีที่เรากำลังจะขึ้นไปแล้วนี่นะครับ อ่า โอ้ อากาศเย็นมาก
Have your attention please. Table Mountain is a national park and part of World Heritage Site and are one of the seven wonders of nature. So we ask that you please respect the environment by not picking any flowers, chipping at rocks or stones,
โอเค
wasting any water, or feeding any wild animals.
ตอนนี้เรากำลังขึ้นมา ถึงจุดสูงสุดข้างบน แล้ว
Do place your left aid bins provided and stick to the demarcated pathways. They are there for your safety.
ใช้เวลาประมาณสามนาทีเนาะ
And for the smokers, smoking is only allowed at the twelve Apostles Terrace, situated below the self-service cafe, as it is a major source of litter and a huge fire hazard.
ดู สิ
Once we've come to a complete stop and we have Doctor Ola reached the height of one thousand sixty-seven meters.
โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนต่อเนาะ นี่นี่วิวของ Table Mountain นะครับ จริงๆมีหลายมุมนะ บนนี้คือแบบเห็นได้ไกลสุดยอดเลย โอ้โห นี่คือเมืองเคปทาวน์นะครับ นี่ นี่คือ Signal Hill ที่เขาไปดูพระอาทิตย์ตกกัน แล้วก็เขาบอกกันว่าบนนี้เป็นมุมที่สวยที่สุดมุมหนึ่งในการที่จะถ่ายรูป Table Mountain กลับมาที่ Table Mountain เนาะ และนี่คือตัวสนามกีฬานะครับ ที่จัดฟุตบอลโลก ฟุตบอลโลกเมื่อปี สองพันสิบ เป็นสนามกีฬาแห่งเดียวที่ติดทะเลแบบนี้ และนี่คือ Lion Head สิงโตผู้ปกป้องเคปทาวน์ และนี่คือเคปทาวน์ ที่เรา ได้มา กว่าจะขึ้นมาถึงตรงนี้ก็เหนื่อยนะ มาที่ Signal Hill นะครับ แล้วก็ Signal Hill เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกกัน และอีกสิ่งหนึ่งที่เขามาดูก็คือนี่ตัว Table Mountain นะครับ ซึ่งวันนี้อากาศโปร่งมาก เราก็จะเห็น Table Mountain แบบชัดมาก เราก็จะเห็นเลยว่าข้างบนมัน ตัดตรงเหมือนโต๊ะเนาะ จริงๆก็ไม่เหมือนหรอก ไม่รู้ว่าคนสมัยก่อนคงจินตนาการเยอะอะ ก็ที่บนนี้มันก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยมากจุดหนึ่งของเมืองเลยทีเดียว อ่า คล้ายๆกับที่เราขึ้นไปบน Table Mountain เมื่อกลางวันเนาะ แต่ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะเห็นตัว Table Mountain ด้วยนะครับ แล้วก็นี่พระอาทิตย์ก็กำลังเริ่มและใกล้ๆตกแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูมุมอื่นต่อ โอเค แล้วก็นอกจากเจ้าตัว Table Mountain ที่เราเห็นได้ชัดมากแล้วนะครับ จากตรงนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือ เจ้า Lion Head ภูเขาหัวสิงโต อ่า อีกนิดนึง นี่เห็นเกาะเล็กๆตรงนี้ไหมครับ นี่ นี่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 ที่ซูมเข้าไป นี่ อันนี้คือ Robben Island นะครับ ที่ซึ่งเป็นเกาะสำหรับการคุมขังนักโทษทางการเมืองเนาะ รวมทั้งประธานาธิบดีเนลสันแมนเดลา ก็ถูกขังอยู่ที่เกาะแห่งนี้แบบ ยี่สิบ ปี แล้วก็ท้ายที่สุดก็ได้รับอิสรภาพมา แล้วก็กลายมาเป็น ประธานาธิบดีของประเทศ เนาะ เอ่อ ตัวเกาะเนี่ยอยู่ห่างจาก ที่ที่เราอยู่ตรงนี้ประมาณ สิบ กิโลนะครับ เอ่อ เคยมีนักโทษมุสลิมคนหนึ่ง ว่ายน้ำข้ามจากที่นั่นน่ะกลับมาที่แผ่นดินได้สำเร็จด้วยนะครับ นี่และจุดนั้นเป็นจุดที่คนไปนั่งรอดูพระอาทิตย์ตกดินกัน ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้แล้ว สวยเชียว ดูดิว่ามัน popular ขนาดไหน ขนาดว่ารถติดชนิดแบบขึ้นก็ไม่ได้ลงก็ไม่ได้ ใครก็มาดูพระอาทิตย์ตกที่ Signal Hill นะครับ นี่โรบินไอแลนด์และพระอาทิตย์ที่กำลังจะตก พระอาทิตย์ไปแล้ว เรียบร้อย ภารกิจเสร็จสิ้น ประชาชนวงแตก กลับแล้วครับ บ๊ายบาย Signal Hill